เป็นการสรุปมาจากการทำงานจริงนะคะว่า และเราอ่ะ จะบริหารและตัดสินใจในการนำระบบ ERP มาใช้ เราจะต้องมีหลักเกณฑ์อย่างไรบ้างนะ 1 2 3 4 นะ ว่าเราจะต้องพิจารณาอย่างไร ทำไมเราไม่ซื้อระบบบัญชีเล็กๆนะสำเร็จรูปเล็กๆทำล่ะ ทำไมเราไม่ใช้ Excel ในการทำระบบ ERP ล่ะนะ คือระบบ ERP เนี่ยมันจะต้อง มีเขาเรียกว่า Database ตัวโปรแกรมจัดการ Database นะคะ เพราะว่ามันเกิดจากระบบ เยอะๆเลยเมื่อกี้หน้าแรกหน้าสักหน้าหนึ่งอะที่มันมีระบบขายระบบซื้อระบบผลิตระบบสต็อกเนาะ มันเอามาต่อจิ๊กซอว์กัน การคีย์ข้อมูลเข้าไป1จุด มันจะวิ่งเข้าไปเก็บนะเป็นระบบ Database สามารถดึงกลับมาใช้งานได้ อย่างเช่นรหัสสินค้าเนี่ยฝ่ายจัดซื้อก็ดึงไปใช้งานตัวเดียวกัน ดึงจาก Database จุดเดียวกัน ฝ่ายขายก็ดึงมาจาก Database จุดเดียวกันนะ เพราะงั้นทำไมเขาถึงมีระบบ ERP ขึ้นมา เพราะว่ามันต่อจิ๊กซอว์ทุกอย่าง แล้วสุดท้ายปลายทางอ่ะ สุดท้ายเลยความเด่นของเขานะ ก็คือเขาออกแบบ ระบบที่ดี แล้วก็รายงานเยอะมากที่ไว้ใช้ในการตัดสินใจนะคะ แล้วก็ใช้ในการแข่งขันเนาะในธุรกิจได้อ่ะแล้วระบบ ERP ปัจจุบันนี้เท่าที่ implement มา เขาออกแบบระบบการควบคุมภายในพ่วงเข้ามาให้ด้วยระดับหนึ่งแล้วนะ เพียงแต่เราจะต้องมากลั่นกรองและออกแบบเพิ่มนะ เพื่อให้มันตอบโจทย์กับบริษัทหรือองค์กรธุรกิจที่เราอยู่นั่นเองมาดูกันทีละข้อเลยนะคะ วิธีการจะตัดสินใจนำระบบ ERP มาใช้เนาะ อันที่หนึ่งเนาะ เราจะต้องเข้าใจธุรกิจ ธุรกิจคืออะไร บริษัทที่เราอยู่นะ ถ้าเป็นเจ้าของกิจการก็คือธุรกิจของเรานั่นแหละ เราทำธุรกิจอะไรประเภทไหนนะคะ แล้วระบบงานภายในของเราเป็นแบบไหนนะ ก็ต้องดูตั้งแต่กระบวนการ ซื้อขายจ่ายรับ ดู organization chart เลยว่าเราเป็นแบบไหน เกี่ยวนะคะ เพราะว่า organization chart เนี่ยจะบอกว่าเป็นแบบรวมอำนาจหรือกระจายอำนาจเนาะ การ บริหารงานแบบรวมอำนาจและกระจายอำนาจ ก็จะต้องถูกนำมาดีไซน์เข้าไปในระบบ ERP ด้วยนะคะ เช่นระบบการวิ่ง authorize งานอนุมัตินะต่างๆเนี่ย ระบบ organization chart ที่เป็นกระจายอำนาจกับรวมอำนาจ ก็จะออกแบบดีไซน์การทำงานกระบวนการทำงานเข้าไปในระบบ ERP เนี้ยที่ไม่เหมือนกันนะ สภาพแวดล้อมในการทำงานแล้วก็ลักษณะของธุรกิจ คำว่าอย่างลึกซึ้ง เขียนดูเหมือนง่ายเนาะ แต่ในการทำงานจริงอะคำว่าอย่างลึกซึ้งเนี่ยมันคือแบบว่า เราเนี่ยไม่ได้รู้แค่เรื่องบัญชีการเงินนะ เราจะต้องเข้าไปแบบว่า เรียนรู้ทุกกระบวนการ คือเราจะต้องเป็นคนคุมโปรเจกต์นี้นะ ออกแบบแล้วก็ implement ตัวนี้ร่วมกับบริษัทที่เราไปจ้าง สมมติไปซื้อ Microsoft Navision มาอย่างนี้นะคะ เราก็ต้องทำงานร่วมกับทีมของเขานะคะ แล้วก็ออกแบบนะคำว่าอย่างลึกซึ้งเขียนสั้นๆง่ายๆ แต่มันไม่ง่ายนะคะ คือเราเนี่ยจะต้องเข้าไปเรียนรู้ตั้งแต่ ทุกฝ่ายเลยอะจะซื้อผลิตคลังขายเนาะ แล้วก็บัญชีการเงินของเราเองเนาะ เราต้องเข้าไปรู้ระบบงานเขาไปถาม requirement เขาว่าจริงๆแล้วหน้างานเขาต้องการระบบยังไงนะ แล้วก็เจ้าของกิจการต้องการยังไงอ่ะปลายทางเจ้าของกิจการต้องการวิเคราะห์อะไรบ้าง ต้องการให้มันออก report อะไรบ้างนะคะ ควบคุมภายในนะของแต่ละจุดเลย เราจะต้องมองให้ออก มองความเสี่ยงให้ออกทุกกระบวนการ แล้วก็จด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 เนาะ แล้วก็มาทำความเข้าใจ มาทำ flowchart นะ flowchart ในที่นี้เนี่ยถ้าคนที่มาฟังวันนี้ไม่ใช่บัญชีนะคะ ก็ ลืมนำตัวอย่างมาด้วยเนาะ มันก็จะเป็นเหมือนภาพกระบวนการนะคะ ก็จะเป็นแบบเอกสารเป็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลมจำได้ไหมคะ แล้วก็เป็นกระบวนการที่เขาเดินไปจนสุดตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำตัวนั้นเราจะต้องทำอยู่ในข้อ1นี้นะคะ ไปศึกษาซักถาม จากประสบการณ์จริงตัวเองแล้วกันเนาะ มันไม่ได้ว่ามีถูกมีผิดเนาะ คือเข้าไปอยู่ในแผนกนั้นๆเลยอะ เข้าไปอยู่ในหน้างานเลยนะ ตอนที่เป็นจูเนียร์เนี่ย เข้าไปอยู่ในหน้างานเลย แล้วก็ ไปนั่งดูเขาทำอยู่เป็นอาทิตย์ในแต่ละแผนกเนาะ สักวันที่3ที่4ก็จะเผือกๆนิดนึง เอ้ยพี่ขอทำด้วย ขอทำจริงด้วยอะไรเงี้ย เพราะการที่เราได้ไปทำจริงในกระบวนการต่างๆ มันจะทำให้เราเห็นความเสี่ยง นะ แต่ก็ยาก บางคนก็ไม่เห็น เพราะบางคนไม่ใช่คนช่างสังเกตเงี้ย เห็นความเสี่ยงว่ามันจะเกิดปัญหา 1 2 3 มันจะเกิดการรั่วไหล 1 2 3 หรือการที่เขาทำงานอยู่ตอนเนี้ย เฮ้ย มันกระชับลดต้นทุนได้มากกว่านี้นะ เราก็ต้องจด จด จด เนาะ เหมือนเราไปเป็นเด็กฝึกงานค่ะ เข้าไปทุกจุดเลยนะ เข้าไปแบบ ขอความรู้ด้วย ไม่ได้เข้าไปแบบให้เขาแอนตี้เราเนาะ เข้าไปในแบบเป็นเด็กฝึกงานในแผนกเขานะ ก็ให้เขาเอ็นดูรักใคร่เรานิดนึงเนาะ เราจะได้ข้อมูลแล้วก็เขาก็จะสอนหน้างานเรานะคะ ให้เราเข้าใจ process งาน เนี่ยคือขั้นตอนที่1นะคะ อย่างลึกซึ้งมันคืออย่างนี้นะคะ อย่างลึกซึ้งเนาะ ตัวที่2นะ เราก็จะต้องไปทำความเข้าใจระบบ ERP ที่เรากำลังจะลงทุนเนาะกำลังจะซื้อมาใช้อ่ะ วิธีการตัวนี้ในความเป็นจริงก็คือเราจะเรียกบริษัทที่เขาขายซอฟต์แวร์เหล่านี้นะคะ มา demo ให้เราฟังเนาะฟังรอบหนึ่งรอบสองรอบสามมาเจอกัน เวลาที่ทำความศึกษา ERP ตัวเนี้ย คือเรามีข้อหนึ่งแล้วไงเนี่ยเรามี Data ข้อหนึ่งอยู่ในมือแล้ว เราฟังไปปุ๊บ เราก็จะติ๊กไป เฮ้ย ตัวนี้มันเข้ากับธุรกิจเราเฮ้ยเฮ้ยติ๊ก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  อันนี้ประสบการณ์ตัวเองนะ ใครที่มีประสบการณ์ที่ดีกว่านี้ก็แชร์กันมาได้นะคะ เพื่อนๆที่มาฟังคลิปนี้หรือไลฟ์สอนสดวันนี้จะได้ประโยชน์ร่วมกันเนาะ พี่ก็จะทำการบ้านข้อหนึ่งเสร็จแล้วใช่ไหมพี่ก็จะนั่งติ๊ก เจ้านี้มา present ติ๊กติ๊กติ๊ก แล้วก็ บางคนก็บอกว่าสิ่งที่เราต้องการอ่ะ ระบบทำได้นะ แต่ต้อง customize เสียตังค์เพิ่ม ไม่ใช่ standard เราก็จะติ๊ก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 ทำ checklist ไว้ พอสุดท้ายแล้ว เราก็จะมีข้อมูลแล้วเนาะสมมุติมาสามเจ้าใช่ไหมคะ SAP Oracle Microsoft เนาะ มาสามเจ้าปุ๊บเราก็จะมีเบื้องต้นและหลังจากที่ผ่านขั้นตอนที่สองว่า เฮ้ยซอฟต์แวร์ตัวไหนเนี่ยมันเข้ากับธุรกิจเรามากที่สุดและ โดยยังไม่ต้อง customize คือใช้ standard ของโปรแกรมได้นะ สมมุติ standard โปรแกรม 10 ล้านบาท ถ้าเราต้อง customize เยอะ เนาะ ล่อไป 5 ล้านบาท ค่า customize รวมเป็น 15 ล้านบาทแบบเนี้ย โหไหวไหมอ่ะใช่ไหมเราก็ต้องพยายามหาซอฟต์แวร์ที่เข้ากับเราให้ได้มากที่สุดก่อน แล้วก็ประหยัดการ customize ลงให้ได้มากที่สุดนะ ทันไหมคะหนึ่งและสองนะ อันเนี้ยคือ หน้าที่เราตรงๆเลยนะ ถ้าเรามี skill นะคะทำได้หนึ่งและสองเนี่ย เนี่ยแหละคือการเป็น Project Manager ของการ implement โปรแกรมเนาะแล้วมันก็เป็นหน้าที่ของการจะขึ้นมาเป็นนักบัญชีบริหารด้วย